กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวิวัฒน์ชัย โหตระไวศยะศรีสะเกษเขตสามพรรคเพื่อไทย ขอนำเอาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาหารือท่านประธานเพื่อบอกกล่าวไปยังรัฐบาลได้โปรดสั่งการไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับถนนที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษมีอยู่สี่เส้นทางเส้นทางที่หนึ่งถนนจากบ้านดองดึงไปถึงบ้านดินแดงอำเภอไพรบึงระยะทาง สองจุดสอง กิโลเมตร เส้นที่สองถนนจากบ้านโคนตำบลศรีแก้วถึงบ้านสลับตำบลสะเยาอำเภอศรีรัตนะจำนวน ระยะทางสี่กิโลเมตร เส้นทางที่สามถนนสายบ้านเสียวหมู่หนึ่งหมู่เจ็ดหมู่สิบสองหมู่สิบสี่ตำบลเสียวถึงบ้านหนองประซิวระยะทางสามกิโลเมตรเส้นทางที่สี่คือถนนบ้านนนคุณน้อยถึงบ้านทุ่งขนวนอำเภอกันทรลักษ์ระยะทางสี่กิโลเมตรเรื่องที่สองท่านประธานที่เคารพครับเรื่องแหล่งน้ำที่ใช้ในการเกษตรเนื่องจากว่าอำเภอศรีรัตนะนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรมีอาชีพเกษตรกรรมขณะนี้ ห้วยหนองคลองบึงได้ตื้นเขินยกตัวอย่างเช่นโครงการที่หนึ่งขุดลอกฝายตะเหมาตำบลศรีนนงามอำเภอศรีรัตนะ โครงการที่สองขุด โครงการขุดลอกซัมปังตำบลสะเยาอำเภอศรีรัตนะโครงการที่สามคือโครงการขุดลอกลำห้วยไผ่หมู่สามหมู่สิบสี่ตำบลหนองว่าอำเภอเบญจลักษ์ขณะนี้ได้ตื้นเขินขาดการบูรณะฟื้นฟูจึงถือโอกาสนี้หารือท่านประธานเพื่อบอกกล่าวไปยังรัฐบาลได้สั่งการไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบให้ดำเนินแก้ไขโดยเร่งด่วนขอบคุณมากครับท่านประธานครับ